ต้องสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่องArmNawaphatTHครับผมวันนี้อยู่ในเกมก็เหมาะกับ map อะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว มีอะไรเพิ่มมา อ๋อตกใจ <laughs> โอ้โห ก็จะบอกว่ามีเสียงตึ้งตกใจ <laughs> อ่ะต่อเลยนะครับ อยู่กันใน map Pet Simulator X ครับผม ซึ่งอัปเดตคือวันที่ 19 ก็คือเพิ่ม Autumn Event นั่นเองนะครับฤดูใบไม้กิจกรรมฤดูใบไม้ร่วงนะครับผม แล้วก็เพิ่ม Event X ขึ้นมา แล้วก็ Event Pet Server Boost Machine Server Event Huge Orange Balloon Cat โอ้โห นั่นมันสัตว์เลี้ยงอันนี้ New Index Reward Console ก็คอนโซลเอาอีกแล้วเหรอ ครับคุณ10 Boost Perk ครับโอเค แล้วก็ Hardcore FPS Boost โหยังเยอะ แล้วก็โอกาสซ่อม แล้วก็ประมาณนั้นเลย เฮ้ยเดี๋ยวเริ่มจากไออันนั้นก่อนเลยเนาะExclusive Shop ก็เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวอย่างแรกคืออันเนี้ยเดี๋ยวไปที่รูปอันนั้นก่อนเนาะ จะว่าไปมันอยู่ตรงไหนเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว มีแววนิดนึง เฮ้ย อันนี้หรือเปล่า อันเนี้ยคือคล้ายๆกับไอ้ตัว น่ะอ้าว อ้าวน้อง อ้าวน้อง <laughs> อ้าวสวัสดี อ้าวสวัสดี <laughs> อันนี้เราเพิ่งมา ตกใจหมดเลย เฮ้ยอันเนี้ยคือมัน คือคล้ายๆกับไอ้พวก Halloween Event คันที่เราไปเลย ไม่ได้ดูไลฟ์ช่วงนี้ เนี่ยอ๋อครับ <laughs> อันเนี้ยคือยังไม่ทันจะพร้อมเลยอันเนี้ยเราอัดคลิปอยู่นะ มาเข้าเลย แล้วก็คือ Autumn Event นั่นเองนะครับผม นี่ก็จะเป็นอันนี้ สามารถกลับโลก Spawn World ได้นะ มันมีอะไรน่าสนใจไหม นี่คือฤดูใบไม้ กิจกรรมฤดูใบไม้ก็เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีขอโทษ <laughs> นี่จะจัดทางวีใช่ไหมแต่ว่ามันเลยตุลาคมแล้ว มีอะไร นั่นก็คือ นะนั่นก็คืออาคอนเอสนั่นเองนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวนะ เพิ่งสังเกต ไอ้ตู้นี้มันคุ้นๆนะ อันเนี้ยเรา ขอเปิดไอ้แต่ละอย่างก่อน <laughs> ขอให้ได้ตัวดีๆให้ซะ โอเค โอเคก็ยังดี เฮ้ยเดี๋ยวอ้าว ได้ รีเจเนเรตที่เป็นตัวทอง พลังมันเท่าไหร่เนาะ ก็ขอเช็คก่อน ใช่ไหม อ๋อ อ๋อข้างบน ผมจะดู แล้ว epic จังอะ <laughs> epic ไม่อยู่โอ้ อ๋อ Legendary อยู่นี่ <laughs> อ๋อรู้แล้ว มันเยอะกว่าไอ้ที่เป็นตู้ไอ้ที่เป็น Cat Egg เป๊ะเลย แล้วก็ Royal Egg ทั่วไปเลย โอเคมันพลังก็ใกล้เคียงเลย OP มาก อันเนี้ยมันต้องใช้เพชรสุ่มโอเค เข้าใจแล้วว่าทำไม อ๋อมันใช้เพชรซื้อก็ว่าอยู่ว่าทำไมมีเพชรเยอะ แล้วก็มี อะไรน่าสนใจไหม แล้วก็ booster มาใหม่ก็10 booster โอ้โห อันเนี้ยคือมันเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าอันเนี้ยมันต้องใช้ Robux ซื้อเนาะ เอาจริงๆนะคือ แต่ว่ามันเพิ่ม อันนี้มาเพราะว่ามันต้องใช้ เพชรซื้อ ตัว Mythical คืออันเนี้ย โอเคแต่ว่าอันนี้จริงๆคืออันเนี้ยเราจะเปิดพวกตู้ Legendary กับ Mythical เท่านั้นนะ มาสุ่มเลย แต่ดีเพราะไอ้ตัว Legendary มาเยอะ อันนี้ก็ต้องฟาร์มเพชรเยอะ เนี่ยแต่ว่าไม่คุ้มเลย อันเดียวมันต้องใช้ มันต้องซื้อ คือมันต้องสุ่มตู้ใคร มันต้องใช้เพชร <laughs> โอ้โห โอ้นี่คือครั้งแรกชีวิตใช่ไหมครับ <laughs> เนี่ยสุดยอด แต่ว่าอันเนี้ยมันเพิ่มไอ้พวกยา booster ด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าจะมี อะไรสักอย่างเนาะ อ่ะพอแค่นี้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวไปที่อันนี้ดีกว่านะอัปเดตไอ้พวกยามันอยู่ตรงไหนครับ อยากรู้เหมือนกัน งั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัดคลิปให้นะครับผม <laughs> ใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยว อันนี้เพิ่มอะไรมาเปล่า ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเนาะ คือเดี๋ยวใช้ hoverboard ไฮเทค เดี๋ยวก็กันนะไม่รู้ว่าไอ้ที่เป็นอัปเดตใหม่มันอยู่ตรงไหน <laughs> The Void หรือเปล่า อันนี้เอ้ยได้ดิเอ้ยใช่จริงด้วยใช่จริงด้วย นี่ไงเจอแล้วน่าจะเป็น น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ booster นะ ถ้ากูไม่ผิดคือ ไง ก็จะเป็นอันนี้นะ ที่เราใช้ นะเราสามารถใช้ โอเค Triple Coin ต้องใช้ 20 booster โดยการใช้ 15 นาที โอ้โหอยากเยอะ ซึ่งถามว่าดีไหมแต่ว่าโชคร้ายคือ Triple Coin อ่ะมันมีแค่230อ่ะ โอ้โห อันเนี้ยน่าจะใช้ครับเยอะ ยกตัวอย่างนะ นะคือใช้เซิร์ฟเวอร์ไอ้พวก เซิร์ฟเวอร์ซูเปอร์ มัน นะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ booster อ่ะมันสามารถ craft ไอ้อันนั้นได้แต่ว่าคือคุ้มเนาะอ่ะเดี๋ยวถ้ายกตัวอย่างนะ แสดงว่าอันนี้เราอยู่โลกพวก Cat World ใช่ไหม แต่ก็มันน่าจะเพิ่มพวกไอ้ที่เป็น คุณเยอะๆก็ได้ เดี๋ยวจะตีก่อน ไม่รู้ว่ามันจะเยอะกว่าเดิมว่าถ้าเยอะกว่าเดิมอันนี้ผมคิดว่า น่าจะพอได้ เยอะจริงหรือเปล่า อ้าวมันเพิ่มไปแต่เพชร <laughs> มันเพิ่มเพชรอะไม่เพิ่ม เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เนี่ยโอเคจากปกติคืออันเนี้ยคือเราตีไปพวกกล่อง ก่อนนี้ใช่ไหมคืออันเนี้ยเหรียญไอ้พวกเนี้ยมันเนี่ยคืออันเนี้ยมันประมาณ7 billion ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมันเพิ่มประมาณ29 billion ได้ยังไงอ่ะอ๋อ มันเยอะกว่าเดิม มันก็ อ๋อมันเพิ่มแต่ไอ้พวก11 billion 17 billion เฮ้ยเยอะกว่าเดิมเฮ้ยเฮ้ยเกมดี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  <laughs> โอเคโอเคอันนี้เรายังอันนี้ยังกดไอ้พวกไลฟ์แบบนี้เหมือนเดิมเนาะเพราะเลยยังไม่ได้ไปไหนอะ ส่วนพี่กาชาก็อันเนี้ยคืออันนี้ยังกดแบบ dislike ไอ้พวกแบบ Pet Simulator X อยู่เลยเพราะว่าเนื่องจากว่าอันเนี้ยคือพี่กาชาสุ่มไอ้ตู้พวกที่เป็นตู้ไอ้ที่เป็นธาตุอันเนี้ย เนี่ยแต่ตอนเนี้ย คือเราไม่ได้ดูใช่นะมันก็คือ Exclusive Element นั่นเองเนี่ยแต่ตอนนี้ถูกนางออกไปแล้วกลายเป็น Neon Twilight X ไปแล้ว <laughs> เออ คือน่าสงสารพี่คชา คืออย่างน้อยอ่ะถ้าเป็นเรานะคือน่า จะช่วยได้นะ โอเคใช้ booster เป็นประโยชน์ว่ากันนะ <laughs> เอาแค่นี้ไง5 ชั่วโมง <laughs> แต่ว่า booster อ่ะมันใช้แค่แบบ มันใช้15 นาทีแค่แป๊บเดียวก็หมดแล้ว โอ้โห ขออภัยด้วยนะครับผมตอนนี้คือเราเพิ่งตื่น <laughs> 6 โมง เพิ่งตื่น7 โมงตอนนี้7 โมง 8 นาทีแล้ว เดี๋ยวต้องไปตัดคลิป เนาะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ booster ไอ้พวกเซิร์ฟเวอร์ booster นะ แนะนำด้วยนะครับแบบมันต้องถึง แนะนำต้องหา booster เท่านั้นนะครับผมถึงจะ สามารถใช้ booster อันนั้นได้แต่ว่า คือของ Table Coin อ่ะมันมีน้อยอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยก็ <laughs> อย่างน้อยก็จะเป็นของมันต้องมีนะ เนี่ย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้มันมีตู้ Golden Egg ด้วยนะครับที่เป็น Gold Icon Egg ด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองสุ่มตู้ดีกว่าเพราะว่าอย่าใช้เพชรเปลืองเลยแนะนำใช้ตู้ <laughs> เดี๋ยวเพชรมันก็หมด <laughs> เดี๋ยวเพชรหมดเหมือนไอ้ที่เป็นนะเพราะว่าอันเนี้ย มี diamond ประมาณ1,100 ล้านอ่ะคืออันเนี้ย อย่างน้อยมากคืออันเนี้ยในตู้ ในธนาคารมันก็มี2 billion เพราะว่าน้องนายใส่พวกในธนาคารไปแล้ว ก็เลยยังไม่ได้มาดู <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาดูก็ได้ เดี๋ยวล่าสุดจะ เอารีจอยมาก่อน แต่ไม่รู้ว่าไอตัวอันเนี้ยมันคือตัว mythical เนาะ ไอตัว ตัวนกกระจอกเทศหรือเปล่า แล้วก็ตัวฮิวด้วยนะ ตัวฮิวคือน่าจะเป็น Scarecrow Cat นั่นเองเนาะ อันนี้เพิ่งเห็น Scarecrow Cat ก็ได้นะแต่น่าจะเป็นตัวฮิวเนี่ย โอ้โหถ้าได้ตัวฮิวมาจะเกิดอะไรขึ้นมี เฮ้ยนี่ไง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  เฮ้ยน้องเพิ่งเห็นถุยอยู่น่าจะเป็น mythical เนาะ นี่อันเนี้ย แต่ว่าพลังอ่ะมันน่าจะเยอะกว่าตัวที่เป็นตัว Helicopter Cat เนาะ อันนี้น่าจะใช่นะแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัวเนี้ย อันนี้เราเพิ่งมา อันเนี้ยเราจะลงคลิปแค่แป๊บเดียวดีกว่าเนาะเพราะว่า เดี๋ยวก็จะไป เดี๋ยวผมก็ไปห้องโซอีกนะ โอเค เฮ้ยนี่ไง อ่ะ โอ้โห น้องสุ่มปุ๊บเราได้ปั๊บ <laughs> คือคนอื่นสุ่มปุ๊บเราก็ได้ปั๊บโอเคนี่ โอเค mythical อันนี้อย่างที่บอกเลยนะ พลังก็เฮ้ยน่าจะเยอะกว่าไอตัว เยอะกว่าตัว Helicopter Cat จริงด้วยเนาะอันนี้อย่างที่บอก แต่คนอื่นสุ่มได้ประมาณ9 <laughs> ล้านแล้ว ยังเยอะคือของเรา ของเราเขาเพิ่งมา แนะนำนะครับผมแนะนำตู้นี้นะครับผมตู้ธรรมดาจะได้โอกาสง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าเป็นตัวทองอ่ะอันเนี้ยผมคิดว่าได้เยอะ เอาจริงๆนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอันนี้เราสุ่มตู้อันนี้ไปอ่ะแต่ว่าถ้าทำพวก Dark Matter มันจะได้ประมาณเกือบ600 trillion นะ600 ล้าน trillion เนี่ยก็ เกือบ600 ล้านล้านนี่แหละเนาะ จะได้เยอะขึ้นเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต เทศกาล เทศกาลฤดูใบไม้ร่วง <laughs> เสียงเลี้ยงพันเยอะ โอเคใครซึ่งชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ live stream ของผมด้วยนะครับแล้วก็ stream วันอังคารนะครับแล้วก็วันเสาร์ด้วยครับผมในเวลา 1 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับถ้าเกิดพลาด stream หรือว่าอะไรก็สามารถก็การใช้ stream ได้นะครับ ห้ามพลาดนะครับสำหรับ stream นี้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะอันนี้เราไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตในบ้านเรานะเพราะว่า เน็ตบ้านเราล่มก็เลยใช้ซิมของตัวเองแทนเนาะนะเพราะว่าดูสภาพแบบนี้คืออันนี้ผมคิดว่าไม่ต้องตกใจนะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย